เห็นยังดูทันหรือเปล่าเมื่อกี้ดูทันหรือเปล่าดูทันไหมจะถ่ายคลิปให้ไลฟ์สดอยู่จะถ่ายคลิปพี่ถือมือถือฉันจะเตะกระติกโชว์เขา จะถ่ายคลิปให้ไลฟ์สดอยู่จะถ่ายคลิปพี่ถือมือถือฉันจะเตะกระติกโชว์เขา พี่ถืออย่างนี้อย่าไปโดนปุ่มตรงนี้นะถืออย่างนี้ ห้ามโดนตรงนี้มันลำโพงอยู่นี่จับตรงนี้
ครับ
มืออย่าไปโดนลำโพง
ครับ
โดนหรือเปล่า พี่หลบมาทางนี้เดี๋ยวพี่โดนกระติกพี่ถ่าย อีกระติกอีดอกอีตอแหลอีเหี้ยมึงเลวมากมึงเป็นคนจิตใจดำเอาไปอีก มาเดี๋ยวมึงเตะตอน อีสารเลวมึงออกมาพูดความจริงเดี๋ยวนี้อีกระติกอีดอก
ครับ
เห็นยังดูทันหรือเปล่าเมื่อกี้ดูทันหรือเปล่า ดูทันไหม